ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสนุกกับภาษาอาเซียนภาษาเขมรก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังตามวันและเวลาเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสนุกกับภาษาอาเซียนภาษาเขมรกำลังสนุกกับการรู้จักชื่อผลไม้เป็นภาษาเขมรนะคะ ผลไม้ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักในวันนี้ก็คือแพลมะกะแพลมะกะ ท่านผู้ฟังพอจะเดาได้ไหมคะ แพลมะกะ แพลมะกะแพลมะกะ แปลว่ามะกอกค่ะ แพลมะกะ แพลมะกะ หรือมะกอกเนี่ยมีสองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือ แพลมะกะเปรย แพลมะกะเปรย แปลว่ามะกอกป่าค่ะคำว่าเปรยแปลว่าป่านะคะ และอีกชนิดหนึ่งก็คือ แพลมะกะบารัง แพลมะกะบารัง แปลว่ามะกอกบ้านหรือมะกอกฝรั่งค่ะ แพลมะกะ แพลมะกะเปรย แพลมะกะบารัง มะกอกเนี่ยนะคะ คนกัมพูชานิยมนำมาประกอบเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงในอาหารเช่นอาจจะนำไป ใส่ยำแทนมะม่วงก็ได้โดยที่นำแพลมะกะบารังหรือมะกอกบ้านนะคะหรือมะกอกฝรั่งเนี่ยนะคะ ไปใส่ในอาหารประเภทยำนะคะ ยวมมะกะเตรเชอ ยวมมะกะเตรเชอนี่เป็นอาหารของชาวกัมพูชาชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่ายวมมะกะเตรเชอ ก็คือยาประกอบใส่มะกอกค่ะ ยวมมะกะ ยวมมะกะยวมแปลว่ายำนะคะมะกะก็คือมะกอก เตรเชอเตรเชอก็คือปลาย่างที่คนไทยจะรู้จักว่าปลากรอบเพราะฉะนั้นหากท่านผู้ฟัง ไปเที่ยวในกัมพูชาลองรับประทานยำปลากรอบใส่มะกอกนะคะซึ่งเราก็จะสั่งเขาได้ว่ายวมมะกะเตรเชอ ยวมมะกะเตรเชอก็คือยำประกอบใส่มะกอกนะคะ ขยมโจเจ็ดยำแพลมะกะบารังขยมโจเจ็ดยำแพลมะกะบารัง แปลว่าฉันชอบกินมะกอกฝรั่ง ปนตาขยมหมุนโจเจ็ดยำแพลบารังเต ปนตาขยมหมุนโจเจ็ดยำแพลบารังเต แต่ฉันไม่ชอบกินมะกอกฝรั่ง คนเราก็มีชอบไม่ชอบแตกต่างกันนะคะชอบก็บอกจัด ไม่ชอบก็บอกว่ามึนโจจัดนะคะ วันนี้ท่านผู้ฟังก็ได้เรียนรู้ ผลไม้ของกัมพูชาไปอีกคำหนึ่งแล้วนะคะก็คือแพลมะกะ แพลมะกะก็คือมะกอกแล้วก็ได้รู้จักแพลมะกะเปรย แพลมะกะเปรยมะกอกป่า แพลมะกะบารัง แพลมะกะบารังมะกอกบ้านหรือมะกอกฝรั่งค่ะ อร่อยอร่อยกับผลไม้นะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปจะมีผลไม้อะไรมามอบให้กับท่านผู้ฟังค่ะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา